วันนี้TEACHDENT shared ไปเจอเว็บไซต์ที่ช่วยย่อลิงก์ที่ยาวให้สั้นลงนะครับ และสามารถกำหนดชื่อของลิงก์เองได้ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือสามารถสร้าง Qr Code ได้ด้วยนะครับ และที่มากไปกว่านั้นมากจริงๆก็คือไม่ต้องสมัครสมาชิกด้วยครับ เว็บไซต์นี้ดีต่อใจคุณครูทุกวิชาครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT shared นะครับ ในวันนี้ครับจะว่าบังเอิญก็ได้ จะว่าตั้งใจก็ได้นะครับ บังเอิญก็คือบังเอิญไปเจอเว็บไซต์ดีๆนะครับ ที่ช่วยย่อลิงก์ที่ยาวให้สั้น สร้าง Qr Code กำหนดชื่อของลิงก์เองได้ และที่ตั้งใจก็คือนะครับ อยากจะแบ่งปันคลิปนี้ออกไป อยากจะแบ่งปันเว็บไซต์นี้ออกไปให้กับเพื่อนครูทุกท่านนะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้และรู้จักเว็บไซต์ 1 เว็บไซต์ที่ชื่อว่า tinyurl.com จะช่วยย่อลิงก์ให้สั้นได้จริงหรือไม่ จะกำหนดชื่อของลิงก์เองได้ ทำ Qr Code เองได้อย่างที่โม้ไว้หรือเปล่า เดี๋ยวไปพิสูจน์กันที่คลิปนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามกันก่อน ฝากกด Subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ให้รู้จริงๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ tinyurl.com นะครับ พิมพ์แค่นี้ก็ได้นะครับ แล้วกด enter 1 ครั้ง เมื่อเรากด enter แล้วนะครับ เว็บไซต์ก็จะมาที่ tinyurl.com/app นะครับ อย่างแรกเมื่อเข้ามานะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆ เพราะเว็บไซต์นี้มีหน้าตาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างก็ไม่มีอะไรละนะครับ แล้วก็มีแค่การใส่ลิงก์นะครับ แล้วก็เขียนไว้ตรงนี้ว่า create a free account to enjoy นะครับ สร้างลิงก์ง่ายๆนะครับ มีเก็บประวัติด้วย แล้วก็สามารถที่จะกำหนดชื่อของลิงก์เองได้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปลองทีละอย่างพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมมาที่ Google นะ แล้วลอง search คำว่ากำเนิดจักรวาลนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเปิดตัวอย่างเว็บไซต์นะครับ ขึ้นมา 3 เว็บไซต์ในลักษณะแบบนี้ ขออนุญาตนำเว็บไซต์แรกมาลองนะครับ กดคัดลอก แล้วก็มาที่เว็บไซต์ tinyurl นะครับ นำลิงก์ที่ยาวนะครับมาวางในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีให้เลือกด้วย แต่ว่าในที่นี้นะครับผมแนะนำให้ใช้เป็นอันที่มีอยู่ก็คือ tinyurl.com นะครับ ตรงนี้แหละครับที่เราจะใส่ชื่อของลิงก์เอง หรือกำหนดชื่อของลิงก์เองได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมลองพิมพ์คำว่า tds นะครับ world 1 นะครับในลักษณะแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดเป็นคุณครูก็อาจจะเป็นชื่อเล่นก็ได้ เป็นหมายเลขก็ได้ เป็นรหัสที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วมีตัวเลขก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณครูจะออกแบบนะครับ ถ้าเกิดสร้างใบงานออนไลน์ก็อาจจะ นำตัวขึ้นต้นเป็นใบงานออนไลน์แล้วตามด้วยตัวเลขก็ได้ ถ้าเกิดสร้างแหล่งเรียนรู้นะครับ ก็อาจจะใช้คำอื่นๆก็ได้ แล้วแต่คุณครูจะออกแบบเลยนะครับ สามารถกำหนดเองได้ เมื่อเรากำหนดแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มสีเขียวด้านล่างที่เขียนว่า make tinyurl นะครับ กดเลย นี่นะครับ ถ้าได้ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ เราก็สามารถ Copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งไปให้กับนักเรียนได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ส่งไปให้กับนักเรียนได้เลย ถามว่า Qr Code อยู่ตรงไหนครับ Qr Code ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราลองกดคลิกหนึ่งครั้งที่ Qr Code ระบบก็จะทำการดาวน์โหลด Qr Code ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมลองกดเปิดดูนะครับ ลองกดเปิดนี่นะครับ ก็จะได้ Qr Code ขึ้นมาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครับสิ่งที่พิเศษอีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพิเศษยังไงครับ นอกจากการกำหนดชื่อลิงก์และสามารถดาวน์โหลด Qr Code ได้แล้วนะครับ เว็บไซต์นี้เนี่ยยังสามารถบันทึก URL ของเรา หรือประวัติของเราได้โดยที่เราไม่ต้องสมัครสมาชิกนะครับ เมื่อเรามีการย่อลิงก์นะครับ เราลองกดไปที่ My URL ดูนะครับ นี่นะครับก็จะปรากฏประวัติขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้มีการย่อไปแล้ว 3 อันด้วยกันนะครับ ก็จะขึ้นประวัติมาแบบนี้ เดี๋ยวจะลองย่อให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะลองใช้ลิงก์อันนี้เลยนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเรานำลิงก์ที่เป็นภาษาไทยไปวางเนี่ยมันจะกลายเป็นภาษาต่างดาวด้วยนะครับ ผมจะลองให้เห็นนะครับ สมมุติว่าเนี่ยนะครับมันจะยาวแบบนี้เลย ลองนำไปใส่ดูนะครับ ใส่ปุ๊บมันจะยาวแบบนี้ เรากำหนดเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ผมจะใส่เป็น TDS แล้วก็ world 2 นะครับ แล้วลองกด make tinyurl นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง ถ้าได้นะครับก็จะขึ้นมาปรากฏในลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็เก็บประวัติด้วยนะครับ แล้วประวัติเนี่ยเราก็สามารถแก้ไข สามารถแชร์ทำอะไรได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดนะครับเราทำแล้วมันไปซ้ำกับอื่นๆเนี่ยระบบก็จะแจ้งเตือนว่ามันซ้ำนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดมันซ้ำแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ผมจะลองอันนี้นะครับ ผมจะลองอันนี้ก็ได้นะครับนำมาวางแล้วก็ลองพิมพ์ TDS นะครับแล้วก็เป็นเลข 2 เหมือนเดิมลองกด make tinyurl นะครับปึ๊บ นี่นะครับมันก็จะขึ้นว่า URL นี้มีคนใช้แล้วหรือซ้ำกับผู้อื่น เราก็แค่เปลี่ยนตัวเลขหรือว่าเปลี่ยนไม่ให้ซ้ำกับที่เราตั้งไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับผม ถึงแม้ว่าการไม่สมัครสมาชิกนะครับ จะสามารถย่อลิงก์ได้ สร้าง Qr Code ได้กำหนดชื่อลิงก์ได้นะครับ แต่เชื่อว่าการเป็นสมาชิกแบบฟรีๆนั้นดีกว่าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาสมัครสมาชิกก่อนที่จะปิดคลิปนี้กันนะครับ ผมก็จะกดไปที่ create free account นะครับ เน้นย้ำว่าสมัครฟรีนะ หลังจากนั้นผมก็จะใส่ชื่อลงไปนะครับ อย่างเช่นพิมพ์เป็นว่า tinyurl นะครับ URL นะครับ แล้วก็ underscore นะครับ TDS แล้วก็ใส่อีเมลลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกรอกรหัสผ่านนะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่า create an account เลยนะครับ ปึ้งนะครับ ลองกดไม่บันทึกนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครจะทำเป็นแบบโปรหรือแบบอะไรเพิ่มเติมก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าถ้าเป็นแบบฟรีเนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง อ๋อ นี่ไงครับ สามารถที่จะทำได้ 600 อันนะครับ ในลักษณะแบบนี้ในกรณีที่เป็นสมาชิกแล้วนะครับ โอเคนะครับ โอเค โอเคนะครับ The number of chosen URL can อ๋อ โอเคนะครับ อันนี้ อย่างน้อยๆครับ ยังไงถ้าเกิดทุกท่านลองใช้แล้วตอนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ย แล้วมันเกิดใช้ได้ไปเรื่อยๆ ก็อาจจะไม่ต้องสมัครสมาชิกนะครับ แต่เชื่อว่าการเป็นสมาชิกแบบฟรีๆเนี่ย น่าจะมีสิทธิพิเศษบางอย่างเพิ่มเติม มากกว่าการไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับ ยังไงก็ลองดูครับ หวังว่า tinyurl จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก นอกเหนือจากเว็บย่อลิงก์อื่นๆนะครับ และโดยส่วนตัวผมมั่นใจว่าเว็บไซต์นี้ค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับ มี Qr Code ด้วย กำหนดชื่อลิงก์ได้เองด้วย น่าจะตอบโจทย์พอสมควรอยู่ ใช่ไหมครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ และก่อนจะปิดคลิปนี้ออกไปฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ด้วยนะครับ เดี๋ยวตามกันต่อที่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมาก สวีดัส สวัสดีครับ